เพจดังจับโป๊มิสควีนกัมพูชา 2023 หมายเลข 22 ใส่ชุดคล้ายมวยไทย ประยุกต์ของมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส 2008 ยังคงเป็นกระแสดราม่าต่อเนื่องเพจ Facebook ของไทยอาเซียนมอง ไทยนำภาพของการประกวดนางงามของไทยกับกัมพูชาเกี่ยวกับเรื่องชุดที่ใส่ เข้าประกวดพร้อมข้อความว่าชุดมวยไทยมาแล้วจ้า ซึ่งภาพแรกคือ แก้ม กวินตราโพธิจักรมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สประจำปี 2008 ที่นำชุดประจำชาติไปเฉิดฉายสู่เวทีโลกกับชุด Spirit of Fighting ที่ได้หยิบยกเอาแรงบันดาลใจมาจากศิลปะแม่ไม้มวยไทย และคว้ารางวัลชุดประจำชาติกลับมาให้ประเทศไทยได้อีกครั้ง ส่วนอีกภาพเป็นภาพมิสควีนกัมพูชา 2023 หมายเลข 22 ที่ใส่ชุดคล้ายๆชุดของภาพแรก โดยในภาพได้ใส่ข้อความว่าก๊อปปี้ชุดมวยไทยผ้าขมพัส ชาวเน็ตต่างพาคอมเมนต์อย่างถล่มทลาย บอกแล้วว่าเขาเป็นทั้งประเทศทุกวัยทุกอาชีพ กระเทยเขมรหน้าตาเหมือนปอบจกตับหมาเลย จริงแล้วเขาชอบเราถึงได้อยากมีเหมือน เราน่าสงสารเขานะที่ถูกเรากลืนกิน และดูไม่ภูมิใจในความเป็นตัวเองจนเขาลืมรากเหง้าวัฒนธรรมของตัวเองจนสนิทไปเลย ฉันได้ฉันนั้นขอบคุณชาวกัมพูชาที่ช่วยเผยแพร่ไทยและถึงคนในประเทศคุณพยายามมองและบอกว่ามันคือกุนขแมแต่ต่างชาติทั่วโลกมาเห็นก็กล้าพูดเลยว่านี่มันมวยไทย ฉันจึงอยากขอบคุณชาวกัมพูชาที่ช่วยเผยแพร่ให้นั้นน่ารักจริงๆ สงกรานต์ก็มีนะถือขันมาเลย ผมไม่เข้าไปคุยอธิบายแล้วเหนื่อยใจกับคนกลุ่มใหญ่ หรือเกือบทั้งประเทศของประเทศนี้ ถ้ามาตอบแบบมีข้อมูลมีหลักฐาน ที่น่าเชื่อถือก็จะตอบโต้กันได้นี่ถามไปก็ส่งรูปที่โยงลากเส้นกับกำแพงหินพันปีพอไม่รู้จะตอบโต้อะไร เพราะไม่มีความรู้ความเข้าใจก็ส่งภาพโยงงอกำแพงเรื่องอื่น ที่ไม่ได้โต้ตอบกันมาแล้วก่อนจากไปก็ใช้วลีเดิมๆพวกสยาม มาจากจีนตอนใต้วัฒนธรรมทั้งหมดของสยามคือของเขมร เพราะดขมรเกิดก่อนสยามเป็นโจรขโมยวัฒนธรรมเหมือนกับที่แอดมินและทุกคนเคยเจอกันตามเพจคอต่างๆ มาดูอีกหนึ่งคอมเมนต์ ไม่ยากต่อไปเราก็แต่งชุดเหมือนกันไปเลย ผมเชื่อว่าชาวโลกดูออกว่าอันไหนแท้จริงหรือแท้เทียม อย่างวัชนงชลัมเบยเปลี่ยนเป็นสงกรานต์นั่นต่างชาติ เขาก็รู้ดูออกและต่างชาติ เข้าใจว่าเทศกาลน้ำนี้มีทั่วไปในแดนดินแห่งนี้ และที่ดังจนชาวโลกรู้จักคือสงกรานต์ในไทย แม้แต่ชาวเขมรเองยังมาเที่ยวสงกรานต์ในไทยยอ แต่คนไทยไม่มีใครไปเที่ยวสงกรานต์ในเขมรแม้แต่ชาวต่างชาติ ก็เลือกจะมาสาดน้ำในไทย ไม่มีใครไปสาดน้ำในเขมรเช่นเดียวกัน นี่คือความแตกต่างว่าแท้จริงกับแท้เทียม ไม่มีใครปลอมแท้ทั้งคู่นะ เพื่อนคิดว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ก็เม้นมาบอกกันได้นะครับ